สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอของเพื่อนๆนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้มาเอาใจ นักสะสมมอเตอร์ไซค์ห้ายากกันอีกนะครับพี่
วันนี้เอ้ยอย่าเพิ่งคุยก่อนคุยเรื่องรถคุยเรื่องการแต่งตัวก่อน
อันนี้มันชุดชุดชุดกันไฟไปซื้อรถแถวแถวไหนวะคุณตั้ม
อ๋อต้องใส่ชุดกันไฟไหมฮะ
ลูกค้าตาก ลูกค้าตากไว้ชอบเลยสอยมาใส่แม่งเลย
<laughs> เรียบร้อยเลยเพื่อนๆ
เฮ้ยเขาเรื่องรถกันเลยดีกว่านักสะสมมอเตอร์ไซค์ห้ายากนี่ต้องคันนี้เลยครับ
โอ้โห ขอเสียงดังฟังชัดหน่อยให้มันเหมาะสมกับชุดหน่อย
คันนี้เป็น Suzuki sw วัน ผลิตเพียง สองพัน คันทั่วโลกนะครับพี่พี่ผลิตปีฝรั่งหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับพี่พี่
เฮ้ย Limited Edition อีกแล้วนะครับวันนี้ที่ซุ้มกิ๊กคลินิกรถเก่า
เป็น Suzuki นะครับ
ขอราคาต้นคลิปได้ปะ
คันนี้เปิดราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า บาทพี่พี่
อีกรอบอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
โอเคนะครับเอามาแสนหกทอนหนึ่งบาท
ของสะสม
อ่ะเบอร์โทรก่อนเลยต้นคลิปเผื่อใครใจร้อนโทร
ศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้าครับ
อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้าครับกิ๊กคลินิกรถเก่าและสร้างผมอีกหนึ่งเบอร์ครับ
ครับผมศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เก้า ห้า สอง เก้าครับร้านตั้มคลาสสิกครับมาคุยเรื่องเอกสารรถต่อเลย
คันนี้ ซ่อพอมอถูกต้องมีอยู่ในระบบแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่พี่
สพมย่อมาจาก
ซ้ำภาษามิตรอะไรสักอย่างเนี่ย
เป็นเอกสารนำเข้า
เอกสารนำเข้าเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับคันนี้
ซื้อ ซื้อตรงจากเจ้าของรถนะคันนี้มีบัตรประชาชนแนบมาด้วย
มีบัตรประชาชนแนบมาด้วย
ใบเสร็จใบค่าปรับครบทุกใบ
ครบทุกใบเลยคันนี้
อ่ะมาถึงเรื่องความอเนกประสงค์ของรถครับเอากุญแจมาไขโชว์หน่อยดิ
นี่
มันอะไรไม่ได้ถังน้ำมันเหรอ
เริ่ม ไม่ใช่ถังน้ำมันมันเป็นที่เก็บของหรือเก็บเครื่องดื่มชูกำลังได้เลยครับพี่ๆนี่
เฮ้ยนึกว่าโอ้โหแจ๋วว่ะ
ได้ ถังน้ำมันมันอยู่ใต้เบาะ
ไหนถังน้ำมันอยู่ไหน
นี่ถังน้ำมัน
ฝั่งนี้เพื่อน รูนี้มันอยู่คนละฝั่งอ่า นี่สีเดิมเมื่อกี้
สีเดิมโรงงานครับ นี่น้ำมัน
รถตัวนี้จะมีแค่ color code color สีเดียวนะครับคือเป็นสีครีมเท่านั้นนะเพื่อนๆนะ นี่สีครีมเท่านั้นนะครับมีสีเดียวครับ
ผลิตเพียง สองพัน คันทั่วโลกนะครับ
สองพัน คันทั่วโลกนะครับ
เช็คข้อมูลดูได้เลยครับ
ก็ด้านข้างสองฝั่งก็จะเป็นเก๊ะนะเพื่อนๆนะ
เป็นเก๊ะเก็บของได้และคันนี้ที่สำคัญ
อ่า
service ของเหลวให้หมดเลยนะครับน้ำมันเครื่อง
อ่า
แบตเตอรี่ใหม่
อ่า
ยางนอกใหม่
ยางหน้าหลังใหม่เลยนี่
ยางหน้าหลังใหม่หมดเลยซีลโช้ค
ปียี่สิบสาม ขน
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เขาเรียกขนเหรอกิ๊ก
คนเพชรยังอยู่เลยครับ
ขนยาง
<laughs>
อ่าขนยังอยู่นะครับ
ลมยางก็เปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยคันนี้
ต้องบอกคันนี้เดิมสนิท
พร้อม เดินทางเลยครับคันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ
โอ้โห ไอ้แค่มี มียันไฟสองป้ายทะเบียนอะ ไฟบงไฟเบรก
นิ่มๆเลย
ไหนไฟเบรกติดป่ะ ไฟบงไฟเบรกติดป่ะ
เดี๋ยว
อ่าอันนี้เลี้ยวก่อน
อ่ะ
โอ้โหมันขึ้นก็สว่างเลย
อ่ะไปเบรก
โอ้โหเบรกก็ติดครับ
อ่ะ
ติดทุกระบบครับ เลี้ยวหน้าทีดิ โอ้โหติดครบ โอ้โหครบทุกดวง ระบบไมค์ใช้ได้หมดไหม
โอ้ขึ้นปกติเกณฑ์น้ำมันไฟ
ไมค์ขึ้นหน้าไมค์สองหมื่นกว่าโล
ขึ้น
โคตรสวยเพื่อนๆดูดิ
ใช้งาน สวยเดิมและหายากแน่นอนครับ
สวยจริง นี่อะไรวะ
ไฟต่ำไฟสูงไง
อ๋อใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดทุกดวง
ซีลโช้คใหม่
ซีลโช้คใหม่คันนี้
ไม่มีรั่วไม่มีซึม
น้ำมันเครื่องใหม่
ตำหนิสีนะเพื่อนๆผมบอกให้เลยแค่นี้เรื่องเล็กเลยนะครับนิดๆน้อยๆเรายังไม่ได้ขัดกันเลยนะกิ๊กนะ
ตำหนิรอยสีนิดๆหน่อยๆ ใช่ครับ
ขัดน่าจะออกหมดเป็นแค่ผิวนอกนะครับ
ดีกรีมาได้สีเดิมคันนี้
ดีกรีคือสีเดิม
สีเดิมไม่เคยทำสี
ไม่เคยทำสีนะครับเครื่องแห้งแกกนะครับตัวนี้เป็นสี่จังหวะใช่กิ๊ก
โอ้ สี่จังหวะ
สี่จังหวะสองร้อยห้าสิบซีซีสตาร์ทมือนะครับ แต่ที่เห็นเป็นสองท่อนี่รถสูบเดียวนะเพื่อนนะเขาเรียกเป็น twin pot นะครับออกสองท่อ นะครับ
พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ได้
ปุ๊บ
service ใหญ่มาหมดแล้วครับ
เนี่ยวินโค้ดพวกแต้มสีนำเข้ายังอยู่เลย สีชมพูแต้มนำเข้านำเข้านี่นะ
ใช่ครับ
service ใหญ่เรียบร้อยเพราะเดินทางนะครับยางหน้าหลังใหม่สายพานใหม่นะครับ กิฟครับเพื่อนๆ
คันนี้ตอบโจทย์นักสะสมแน่นอนครับพี่พี่
เน้นอีกทีนึงว่า สองพัน คันทั่วโลกนะ
สองพันคันทั่วโลกนะไม่ใช่สองพันคันในตำบลนะพี่พี่สองพันคันทั่วโลกนะ
อ่า ทั่วโลก แล้วปีหนึ่งเก้าแปดเก้านะเพื่อนหายสาบสูญไปกี่คันแล้วผมถามหน่อย คันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วพวกเราไปหาออกมาเล่นได้นะครับ
และที่สำคัญเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนคันนี้
แต่มันเครื่องนี่ใสแจ๋วเลยอะ <laughs> มีตามตามตามหมายมองไอ้ตาแมว ท่อเทอร์เดิมนะครับชัดเจนนะครับ กับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับรถอย่างนี้มันเลือกเจ้าของนะผมบอกไว้ก่อนมันมีคันเดียว
มีคันเดียวแน่นอนเลยที่ซุ้มเราอะนะ
อ่า
ที่อื่นก็น่าจะ ที่วิ่งได้น่าจะมีน้อยคันนะ
ใช่ครับไม่ค่อยเจอหรอกครับเพื่อนๆหายาก ใสๆเลยเครื่องก็สีเดิมๆใสๆ พวกระบบต่างๆก็จะเป็นก๊อกน้ำมงน้ำมันตามตามนี้เลยเพื่อนๆแห้งๆเลย เดิมครับตรงเกียร์เลขโคตรสวยด้วย ชัดแจ๋ว เดิมจริงนะครับ ท่อฝั่งนู้นยังมีอ่ารอยแต้มสีชมพูนะเป็นการนำเข้านะครับ ท่อก็ยี่ห้อ Suzuki แท้
นี่สายพานก็ไหม้คันนี้
ใหม่ โอ้ย
พร้อมใช้งานมากๆเลยครับคันนี้
ใครเอาไปก็ไปเดินทางออกทริปได้เลยนะครับวิ่งเป็นร้อยนะครับเห็นอ้วนๆอย่างนี้ โอ้ยดีใจไปอีก
ดีใจที่ได้มาเล่นกันครับที่ได้ผ่านมือ
แล้วก็เสียใจที่จะได้ขายไป
ที่จะได้ขายไปสำหรับนักสะสมมอไซค์ของหายากไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้แรงจริงสีเดิมจริง
อันนี้แรงจริงครับสองพันคันทั่วโลก กับสภาพนี้ผมว่านานๆจะมาทีนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นรถมาสิบกว่าปีพวกผมสองคนคันนี้เพิ่งจะผ่านมือคันที่สองอ่ะ เอาง่ายๆคันนี้
ก็ไม่ไม่สวยเท่าคันนี้เลย
อ่าคันแรกไม่สวยเท่านี้
โดยรวมข้างนอกอะ
ท่อเธอไม่เดิม
โดยรวมเครื่องหรืออะไรเงี้ย
อันนี้ครับ
จะได้เดิมทั้งหมดเลย
เดิมสนิท ตามนี้ครับเพื่อนๆก็รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาติดต่อที่เบอร์พวกเราสองคนได้เลยนะครับเดี๋ยวให้อ่าคนตัดต่อวิดีโอขึ้นให้นะครับอ่า จะได้โทรมาแบบชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆนะหรือสามารถโทรมาดูโทรกล้องมาดูก็ได้นะกิ๊กนะ
โทรกล้องมาดูได้ครับ
ติด อ่ากด add เฟซบุ๊กเจ้ากิ๊กได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ว่ากิ๊กคลินิกรถเก่า
คลินิกรถเก่า
ภาษาไทยเลยกิ๊กคลินิกรถเก่านะครับขึ้นเลยก็ขึ้นแล้วก็ add เพื่อนกันมาโทรกล้องกันมาดูรถได้เลยครับเพื่อนๆ ผมบอกไว้ก่อนนะครับรถเลือกเจ้าของจริงๆนะครับ <laughs> เราขายไปก็ไม่ได้เจอแล้วกิ๊กนะ
โอ้โหไม่ไม่ไม่น่าเจอส่วนมากเขาจะเก็บกันหมดแล้วครับรถรุ่นนี้
อยู่ในคลังแสงหมดแล้วนะครับ
อยู่ในคลังแสงในมือนักสะสมหมดแล้ว
พวกเบาะพวกนี้ก็หนังเดิมๆหมดเลยโอ้โห ไม่บรรยายเยอะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ อยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับก็อยู่ที่ซุ้มพวกเราจริงๆนะครับรถ ขี่ดีนิ่มๆเลยตัวนี้มีห้า speed มีคลัตช์นะครับเกียร์ระบบเกียร์เหมือนเวฟเลยครับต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 บอย่างเดียว โอ้ย นิ่ม นิ่มจริงนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะเพื่อนๆนะคันนี้เราทำรีวิวให้แล้วนะครับสำหรับทุกท่านที่ขอเข้ามาสำหรับคลิปนี้วันนี้นะพวกเราสองคนก็ขออนุญาตกราบสวัสดีครับ